เต่ากับกระต่าย วันหนึ่ง กระต่ายป่าหัวเราะเต่าว่าขาสั้นและเดินเชื่องช้า เมื่อเต่าได้ยินจึงท้าทายกลับไปว่า ถึงเจ้าจะวิ่งเร็ว แต่ข้าคิดว่าถ้าเราลองมาแข่งกัน ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้แน่ แต่กระต่ายป่ากลับมั่นใจว่า เต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอน มันจึงตอบตกลง โดยให้สุนัขจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อถึงวันแข่งขัน กระต่ายป่ากับเต่าก็มาวิ่งแข่งกัน เต่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้า แต่สม่ำเสมอและไม่หยุดพัก ส่วนกระต่ายป่าวิ่งนำเต่าไปมาก ก็ชะล่าใจคิดว่าถ้างีบหลับสักครู่ เต่าก็คงยังตามไม่ทัน จนเวลาผ่านไป กระต่ายป่าสะดุ้งตื่น มองซ้ายมองขวาไม่เห็นเต่า จึงรีบวิ่งอย่างสุดแรง แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว เต่าได้มาถึงเส้นชัยก่อน และกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น